มาซาคาโดะก็ถูกตัดศีรษะเพราะว่าแบบต้องได้รับโทษใช่ไหม
อืม เอาไปเสียประจานอะไรอย่างนี้ไหม่
ใช แต่อยู่ดีๆวันหนึ่งศีรษะของมาซาคาโดะที่แขวนประจานอยู่อะมันหายไป
อืม อืมอืม
มีคนที่เห็นว่าศีรษะเนี้ยมันลอยลอยลอยไปจนมาตกลงที่นี่เนินมาซาคาโดะคือตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่อาถรรพ์เสียชีวิตไปทั้งหมด14คนในเวลา2ปี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ญี่ปุ่นลับลับ ขวัญค่า
ชาค่ะตอนนี้ญี่ปุ่นลับๆก็มาถึง EP ที่ 24 แล้วนะคะ ก็ยังอยู่ที่สตูประเทศไทยค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้นะเราจะไปหลอนกันที่จังหวัดไหน
วันนี้ไปที่โตเกียวก็คือจะไปที่เนินมาซาคาโดะ
อืม อืม
ที่เนี่ยก็คือหลุมศพของซามูไรที่ชื่อว่าไทระโนะมาซาคาโดะนั่นเองอยู่ที่ย่านโอเทมาจิเนาะในโตเกียวอยู่ข้างหลังโรงแรมโฟร์ซีซั่นที่โอเทมาจิเลย
อืม
คือตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่อาถรรพ์
อืม
เพราะว่ามาซาคาโดะอ่ะคือวิญญาณอาฆาตก็ต่อจาก2ตอนที่แล้วเนาะที่เราเล่าถึง3วิญญาณอาฆาตในญี่ปุ่น
อืมตอนที่แล้วก็คือจะเป็นที่เกียวโตศาลเจ้าป่าสัมพันธ์แล้วก็มาที่ดาไซฟุอืม
มาซาคาโดะ ใช่อันนี้ก็จะเป็นวิญญาณสุดท้ายคือมาซาคาโดะเขาเป็นวิญญาณที่แค้นถูกตัดศีรษะตอนที่เขาถูกตัดศีรษะใช่ไหมศีรษะเขามันลอยลอยลอยจนมาตกลงที่นี่
เป็นศีรษะมารเวอร์ชันญี่ปุ่น
ใช่พื้นที่ตรงเนี้ยก็เคยสร้างเป็นอาคารกระทรวงการคลังแล้วก็มีอเมริกาเคยจะมาสร้างฐานทัพ
อืม อืม
แต่ทุกครั้งที่มีการก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีคนตาย
อืม
ตายไปแล้วแบบเป็น10คนสุดท้ายก็ต้องรื้อทุกอย่างออกหมดแล้วก็กลายเป็นพื้นที่เปล่าๆเนาะมีตั้งอนุสาวรีย์มาจนถึงปัจจุบันนี้
อืม
ฟังก็อาจจะดูน่ากลัวแต่จริงๆมาซาคาโดะเนี่ยคือซามูไรที่แบบเป็นฮีโร่ของชาวคันโตอ่ะเขาอะเคยคืนอิสรภาพให้ประชาชนในช่วงที่ผู้ปกครองแบบโกงกินบ้านเมืองแต่แน่นอนว่าคนที่ทำเพื่อประชาชนอย่างเงี้ยก็มักจะขัดแย้งกับผู้มีอำนาจ
อืมญี่ปุ่นมันเป็นแบบนี้เยอะเนาะ
ใช่
อืมก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะแบ่งเขตพื้นที่เนี่ยเป็นตามภูมิภาคเลยเพื่อนๆอย่างพื้นที่คันโตเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย7จังหวัดก็คือกุมมะคานากาวะชิบะโตเกียวโทจิกิแล้วก็อิบารากิ ถ้าสมมติว่าพูดถึงคันโตเนี่ยก็จินตนาการไว้ว่าก็จะเป็นโตเกียวแล้วก็พื้นที่รอบ
เรื่องราวในวันนี้เนาะก็คือเกิดขึ้นที่คันโตนั่นเอง
ๆอืม
ก่อนอื่นก็มารู้จักก่อนว่าตระกูลไทระเขาเป็นใครเนาะ
ไทระนี่คือหมายถึงต้นตระกูลของมาซาคาโดะที่กำลังจะเล่าใช่ไหม
ใช่ ตระกูลไทระเนี่ยเคยสืบเชื้อสายมาจากจักรพรรดิ แต่พอเวลาจักรพรรดิเขาเปลี่ยนรัชสมัยอย่างเงี้ยคนที่เคยเป็นราชวงศ์อ่ะก็มักจะถูกลดยศกลายเป็นแค่ข้าราชบริพารธรรมดาพอถูกลดยศมาใช่ไหมพ่อของมาซาคาโดะเขาก็เลยไปขยายอำนาจอยู่ที่แคว้นชิโมสะก็คือจังหวัดชิบะในปัจจุบันนี้ซึ่งเขามีอาณาเขตคือกว้างใหญ่เลยมีทั้งโรงงานเหล็กที่ดีที่สุดในคันโต
อืม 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 อืม
มีฟาร์มปศุสัตว์ที่ใหญ่มาก
อืม อืมผู้มีอำนาจอะเนาะ
ใช่ มาซาคาโดะก็เกิดขึ้นมาในตระกูลนี้เกิดขึ้นมาในยุคเฮอันแต่เขาว่ามีความใฝ่ฝันตอนอายุ15เขาเข้ามาที่เมืองหลวงเกียวโต
อืม อืม
เพราะว่าอยากจะเข้ามาสังกัดหน่วยปราบปรามอาชญากรรม
อืม
เนี่ยเป็นความฝันก็เลยต้องไปเป็นลูกศิษย์รับใช้ขุนนางเนี่ยไปก่อน
อืม
แล้วปรากฏว่ารับใช้อยู่12ปี
โคตรนาน
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้เลยเลย
ไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลย
แต่เขามาจากตระกูลที่ใหญ่มากเลยนะ
ใช่แต่เหมือนพอมันเปลี่ยนรัชสมัยไปแล้วการจะกลับมามีอำนาจอีกครั้งอ่ะมันยากมาก
อ๋อแบบว่าโดนลดอำนาจไปแล้ว
ใช่แล้วพอดีช่วงนั้นพ่อของมาซาคาโดะก็เสียชีวิตพอดีเขาก็เลยละทิ้งความฝันและการกลับบ้านเพราะว่ากลับบ้านมาก็คือมารับมรดกของพ่อ
อืม เอาเงินดีกว่า
<laughs> ก็จะกลายมาเป็นผู้มีอำนาจในจังหวัดชิบะแต่ทีนี้พอกลับบ้านมาดันเจอเรื่องวุ่นวายในครอบครัวตัวเองแต่เรื่องวุ่นวายนี้เองก็คือมีส่วนที่ทำให้เขาจะกลายเป็นบุคคลยิ่งใหญ่ต่อไปในภายหลังปรากฏว่าพอกลับมาบ้าน
อืม
ลุงของเขาอะ
อืม
เสนอลูกสาวให้แต่งงานกับมาซาคาโดะ
ก็ดีปะ
ไม่มันคือแผนร้าย
เออ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะในยุคนั้นเนาะการแต่งงานก็คือผู้ชายจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาบ้านฝ่ายหญิง
อ๋อ
แต่งเข้าบ้านผู้หญิง เพราะฉะนั้นแบบมรดกเงินอะไรเงี้ย
เออ ก็จะเป็นของลุงด้วยอื่ม
ใช นี่คือแบบลุงอยากได้มรดกมาซาคาโดะก็เลยปฏิเสธไม่แต่ง
อืม
แต่ไปแอบ ขโมยลูกสาวลงมาอยู่บ้านตัวเอง
แย่แหละไปฉุดเขามาอย่างนี้แต่ไม่จ่ายเงิน
ไปฉุดมา แต่ว่าลูกสาวก็ชอบมาซาคาโดะแหละก็เลยแบบยินดีมาอยู่แต่ทีเนี้ยมันมีลุงอีกคนเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ขอเรียกว่าเป็นลุงเบอร์สองละกันเมื่อกี้คือลุงเบอร์หนึ่งเนาะลุงเบอร์สองอ่ะก็คือบุกมาโจมตีเลยยกทัพมาตีเฉยเลยมาตีมาซาคาโดะมาซาคาโดะก็โจมตีกลับเนาะ
เออ อืม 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 อืม
แล้วดันฆ่าลุงเบอร์สอง
อืม
แล้วก็ฆ่าแบบลูกๆหลานๆตัวเองไปด้วย
อืม
ก็พอเกิดเหตุนี้ลุงเบอร์หนึ่งก็เลยแบบโกรธถึงขีดสุดแหละไม่ไหวแล้วไหนจะเรื่องลูกสาวไหนจะมาฆ่าลุงอีกก็เลยร่วมมือกับหลานของลุงเบอร์สองอะ
อืมอืม อืม
มาทำสงครามอย่างจริงจังและเปิดศึกสงครามกับมาซาคาโดะเลยสู้กันไปสู้กันมาหลายครั้งมากแต่สุดท้ายคนที่ชนะก็คือมาซาคาโดะ
อืม มาซาคาโดะ
แล้วพอเขาชนะในการสู้นี้ใช่ไหมก็เลยดังไปทั่วคันโตเลยอะ
อืมมันต้องเป็นการแบบสู้ในตระกูลที่มันใหญ่มากๆเนี่ยเพราะมันมีการแบบ
เออ ใช่
สู้ไปสู้มาอะไรอย่างเงี้ย
สู้หลายรอบเออแล้วกลายเป็นคนดังของคันโตไปแล้วว่าแบบเป็นซามูไรที่แข็งแกร่งแล้วพอดีกับช่วงนั้นน่ะคันโตมันกำลังวุ่นวาย
เออ อืม
เพราะว่าช่วงนั้นคันโตคือมี8แคว้นแต่ละแคว้นก็จะมีขุนนางปกครองแต่ขุนนางอ่ะโกงกิน
อืม อื ม อืม
ข่มเหงประชาชนตอนนั้นประชาชนก็เลยลุกขึ้นมาต่อต้าน
อืม
ก็มีคนมาแบบมาซาโดะช่วยมาสู้รบหน่อยช่วยมาแบบปราบขุนนางหน่อยเขาก็ไปช่วยแล้วพอดีคือเป็นคนเก่งมากสู้คือชนะชนะตลอด
อืม
จนได้ทั้ง8แคว้นเลย
อืม อ๋อไปแบบรบชนะหนึ่งในตองอูงี้
ใช่ รบชนะหมดเลยก็อยู่ดีก็อ้าวกลายขึ้นมาเป็นคนใหญ่ที่สุดในคันโตเฉยเออแต่เขาก็คือไม่ได้จะเอาอำนาจอะไรนะ
อืม
ก็คือประกาศอิสรภาพให้ประชาชนประชาชนมีความสุขมากแต่ทีนี้เขาดันเรียกตัวเองแบบตั้งชื่อให้ตัวเองว่าฉันคือจักรพรรดิองค์ใหม่
อืม อืม ซึ่งจริงๆแล้วญี่ปุ่นน่ะตอนนั้นก็มีจักรพรรดิองค์หนึ่งอยู่แล้วถูกปะ
ใช่นี่เขาเป็นเพอเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในคันโตใช่ไหมก็เลยตั้งตัวเองว่าแบบเป็นชินโนแปลว่าจักรพรรดิองค์ใหม่
อืม อื ม อืม แล้วจักรพรรดิที่อยู่เดิมล่ะโกรธไหม
เขาก็ได้ยินเรื่องนี้ก็โกรธสิแบบไม่พอใจมากก็ประกาศเลยว่ามาซาคาโดะคือคนก่อกบฏ
เออ เออ อืม
ทุกคนไปล่าตัวมาจะมาประหารชีวิตเลยก็ส่งกองกำลังกองทัพไปแบบเยอะมากบุกไปหามาซาคาโดะ
อืม อืม
แล้วหนึ่งในกองกำลังนั้นน่ะก็คือมีหลานของลุงเบอร์สองด้วยนะ
อืมแบบว่าแค้นอย่างนี้ที่แบบมาฆ่าลุงก็เลยไปเข้าร่วมกับจักรพรรดิ
อืมใช่ แน่นอนว่ากองทัพมาซาคาโดะมันก็แบบมีจำนวนน้อยกว่ากองทัพของจักรพรรดิอะแต่เขาอะใช้แบบกลยุทธ์นะ ในการสู้รบจนสามารถฆ่ากองทัพจักรพรรดิไปได้3,000คนแล้วเหลืออีกแค่300คนใกล้จะชนะแล้วใช่ไหม
อืม
แต่ตอนนั้นอยู่ดีลมเกิดเปลี่ยนทิศทำให้ท่านลูกธนูมันย้อนกลับเข้ามาที่ศีรษะมาซาคาโดะเขาก็เลยเสียชีวิตเพราะลมเปลี่ยนทิศ
อืม อืม plot twist มากๆเลยนะคะเพื่อน
มาซาคาโดะก็เสียชีวิตที่จังหวัดอิบารากิ
ๆอืม
ในคศ940คือหลังจากที่เขาเพิ่งประกาศว่าตัวเองเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่แค่2เดือน
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนาะเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็คือถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเหมือนกัน
อืม
ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ญี่ปุ่นเปลี่ยนจากยุคของขุนนางปกครองอะมาเป็นยุคซามูไรปกครองเพราะหลังจากนี้ซามูไรจะเริ่มเข้ามามีอำนาจมากขึ้นหลังจากถูกสังหารในการสู้รบครั้งนั้นเนาะมาซาคาโดะก็ถูกตัดศีรษะเพราะว่าแบบต้องได้รับโทษใช่ไหม
อืม อืม เอาไปเสียประจานอะไรอย่างนี้ไหม่
ใช
อืม
คือสู้กันที่อิบารากิแต่ศีรษะส่งกลับไปที่เมืองหลวงเกียวโตเอากลับไปเสียบประจานอยู่ที่ย่านคาวาระ
อืม อืม
ทีนี้ เป็นศีรษะของคนที่ตายแล้วใช่ไหม
อืม
แต่ดันลืมตาเองได้ตาของมาซาคาโดะคือแบบเบิกกว้างบางทีก็แบบหลับเดี๋ยวก็ลืมอย่างเงี้ยกระพริบได้
อืม อืม
แล้วก็ตอนกลางคืนน่ะก็มีคนได้ยินเสียงแบบกัดฟัน
อืม
เหมือนเวลาคนแค้นแล้วกัดฟันแบบกอดกอดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วบางทีนะศีรษะก็ตะโกนขึ้นมาว่าเอาหัวข้ากลับไปต่อกับร่างข้าจะสู้ต่อคนแถวนั้นก็คือหลอนมากแต่อยู่ดีๆวันหนึ่งศีรษะของมาซาคาโดะที่แขวนประจานอยู่อะมันหายไป
อืม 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 อืม
ไม่มีใครรู้ว่าหายไปไหนแต่ว่า มีคนที่เห็นว่าศีรษะเนี้ยมันลอยลอยลอยไปถึงคันโต
ศีรษะมาร
<laughs> คนก็บอกว่าลอยไปทางคันโตเพราะว่าอยากตามหาร่างตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็มีคนที่โตเกียวอ่ะ
อืม
เห็นว่าศีรษะเนี้ยมันลอยลอยลอยแล้วก็ตก จุดนั้นก็คือเนินศีรษะที่เราให้ดูรูปไปตอนแรกนั่นเอง
อืมแล้วหัวลอยมาแล้วร่างเขาอะอยู่ที่ไหนมีคนเจอไหมอะ
อันเนี้ยคือมันมีคำบอกเล่าเยอะมากนะมีหลายเรื่องเล่าแต่ความเป็นไปได้มากที่สุดเนอะก็คือร่างน่าจะอยู่ที่จังหวัดอิบารากิที่เขาเสียชีวิตอะ
อืม
น่าจะอยู่ที่วัดสักแห่งหนึ่งแต่ก็มีบางคนนะบอกเหมือนกันว่าจริงๆร่างของเขาอะเหมือนถูกแยกส่วนอะ
อืม อื
แบบถูกหั่นเป็นหลายๆส่วนแต่ละส่วนก็ฝังอยู่แต่ละที่กระจายไปทั่วญี่ปุ่น
ม อืม
ความอาฆาตของมาซาคาโดะเนาะก็ยังไม่จบไม่ใช่แค่เป็นแค่ศีรษะที่ลอยไปมีเรื่องเล่าที่ว่าเขากลายเป็นวิญญาณอาฆาตไปแล้วในช่วงต้นศตวรรษที่14ตอนนั้นญี่ปุ่นเกิดโรคระบาด
อืม
คนก็บอกว่านี่มันต้องเป็นความแค้นของมาซาคาโดะแน่นอนที่ศาลเจ้าคันดะเมียวจินคันดะเมียวจินเนี่ยคืออยู่
อืม
ในเขตเดียวกันกับจุดที่ศีรษะเขาตกอ่ะศาลเจ้านี้ก็เลยจัดพิธีไว้อาลัยให้แล้วพอหลังจากจัดพิธีอ่ะปรากฏว่าโรคระบาดมันสงบลงพอดีคนก็เลยเชื่อว่าแบบอ๋อเป็นเพราะพิธีเนาะก็เลยประดิษฐานวิญญาณของมาซาคาโดะไว้ที่ศาลเจ้านี้แล้วต่อมาในช่วงแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่คันโตคศ 1923 ตอนนั้นน่ะอาคารกระทรวงการคลังมันก็พังเพราะแผ่นดินไหวเขาก็เลยเลือกว่าแบบจะสร้างอาคารชั่วคราวขึ้นตรงไหนดีก็เลือกเนินศีรษะจะมาสร้างอาคารขึ้นตรงนี้พอสร้างเสร็จปุ๊บ
อืม อืม อืม
รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง
อืม
เจ้าหน้าที่ต่างๆ
อืม
เสียชีวิต
อืม
ไปทั้งหมด14คนในเวลา2ปี
อืม
สุดท้ายก็เลยต้องรื้อถอนทั้งอาคารนั้นทิ้งอ่ะ
เพราะว่าเชื่อไปว่าเป็นวิญญาณอาฆาตของมาซาคาโดะใช่ไหม่
ใช
อื
แล้วก็จัดพิธีให้เนาะแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นเนินศีรษะเหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่จบพอคศ1945
ม อืม
ตอนนั้นคือญี่ปุ่นแพ้สงครามแล้วอเมริกาเข้ามา
อืม
อเมริกาก็มาเห็นเนินนี้อยากเอามาทำฐานทัพก็รื้อถอนเนินออกแล้วและกำลังจะก่อสร้างทีนี้ระหว่างก่อสร้างอ่ะรถตักดินมันพลิกคว่ำทำให้คนเสียชีวิตสุดท้ายก็ต้องยกเลิกการสร้างนั้นไปอีกนี่คือขนาดผ่านมาเป็นพันปีแล้วนะหลังจากที่มาซาคาโดะเสียชีวิตอ่ะก็ยังคงเกิดเรื่องอาถรรพ์อยู่เรื่อยๆสุดท้ายพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งและก็เว้นไว้ก็เลยมีการสร้างอนุสาวรีย์หินขึ้นมาเนาะแล้วก็เรียกว่าเป็นเนินศีรษะมาซาคาโดะมาจนถึงทุกวันนี้
อืม อื ม อืม อืม อืม
ก็มีการดูแลพัฒนาเรื่อยมานะก็คือจากรูปจะเห็นว่าตอนนี้มันดูทันสมัยแบบเรียบร้อยมากอันนี้คือเขาแบบมีการซ่อมแซมมาแล้วคือเนินเนี้ยมันกลายเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่แบบตั้งอยู่กลางเมืองอะท่ามกลางตึกรอบด้านเลยจากสถานีโอเทมาจิเดินมาแค่3นาทีเท่านั้นก็สามารถแวะไปเยี่ยมชมกันได้เนาะก็เป็นจุดที่ศีรษะของมาซาคาโดะเคยตกลงมาตรงนี้เมื่อเวลาผ่านไป
อืม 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 อืม
มาซาคาโดะเขาก็ได้รับการเคารพนับถือว่าเป็นวีรบุรุษซามูไรเพราะว่าครั้งนั้นเคยช่วยชาวคันโตไว้แล้วก็คือนอกจากยกย่องเป็นวีรบุรุษใช่ไหม
อืม
ก็ได้รับการยกย่องเป็นเทพเจ้าด้วยที่ศาลเจ้าคันดะเมียวจินก็มีการประดิษฐานวิญญาณของเขาไว้เนาะ
จริงๆก็แอบงงๆเหมือนกันนะเพราะว่าศาลเจ้าเมียวจินน่ะคือเป็นคนที่เอาพระมาทำพิธีที่ทำให้สงบลงใช่ปะแต่ปัจจุบันเฮ้ยศาลเจ้าคันดะเมียวจินน่ะกลายเป็นศาลเจ้าโอตาคุไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ อ้าว
<laughs> มันนี่คือดังมากในโตเกียวคือเป็นศาลเจ้าที่ปรากฏในเรื่องอนิเมะเรื่อง
ไปได้ไง
Love Live
อื
แล้วก็ที่เนี่ยเขาก็จะชอบไปแบบ
ม
collab ทำเป็นแบบเอมะแบบอนิเมะเป็นอะไรอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยติดทั่วเลยกลายเป็นแบบศาลเจ้าโอตาคุถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปอากิบะเนี่ยก็แวะไปได้
อืม อืม อืมก็ลองแวะไปดู นี่ก็เป็นเรื่องราวของ1ใน3วิญญาณอาฆาตแห่งญี่ปุ่น อีก2วิญญาณเราเล่าไปก่อนหน้านี้แล้วก็สามารถไปย้อนดูกันได้
ก่อนจากกันเพื่อนๆอย่าลืมอุดหนุนสินค้าร้านเรานะคะ
นี่เลยค่ะ ชาข้าวบาเล่โมโมทาโร่เนาะไม่มีคาเฟอีน สดชื่นมากๆ อย่าลืมสั่งไปดื่มกันนะ
ใช่ถ้าเกิดว่าใครไม่ดื่มชาก็นี่เลยสบู่โคเวอร์อันนี้เป็นสบู่ยานะคะใช้แล้วก็กลิ่นหายเลยแล้วก็สามารถรักษาสิวได้ด้วยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้
อืม
description จ้าอุดหนุนกันได้สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ